Echo
เอ็กโคเอ็กโค
ตามกูมาเพราะครั้งที่แล้ว ไม่กูเข้าไอ้แบงค์กูเข้าหลังมึงไม่ได้อะกูต้องเข้าก่อนมึง
เออ
กูก็เข้าไม่ได้
เพราะถ้าเกิดเข้าหลังมึงอ่ะกูจะกดจอยหาย ก๊อฟอ่ะเดี๋ยวกูเข้าก่อนนะ อ่ะเข้ามาก๊อฟได้ไหมอ้าวไอ้เหี้ยหาย ชีวิต
ฟอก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 
ฟอก
จอยไม่ได้
โอเคกู
ฟอกได้แล้วโอเค
ฟ็อกจอยไม่ได้อ่ะ อ๋อไอ้เหี้ยจอย โอ้แม่งปุ่มจังไรมากอ่ะ
โอเค
เพิ่ง
สัตว์
เคยเห็นนะ เอาอยู่ไหนเฮ้ย
support
อยู่ไหนกันวะ
ขับรถเถอะขับรถกัน
มึงขับถังนะ กูนั่งข้างบนอ้าวไอ้เหี้ยมีถังไหมเนี่ย
ไม่มีรถเนี่ยแหละกระป๋องไปก่อน
ไปสตาร์ทรอนานแล้ว
ไปรถ
แบงค์
เต็มแล้วสัตว์
ไป
แบงค์
พวกเชี่ย
เตะออกไปดิ
มึงขับไปก่อนมึงขับไปก่อนเดี๋ยวกูจัดการเอง
กูลง
กูเดินดินได้ อ้าวเหี้ย
อ่ะงั้นมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมา
โคตรเหี้ยเลย
กูใช้จิตวิทยากับมัน
จิตวิทยามีด้วยสัตว์
อ่ะแบงค์ดูสถานการณ์ไปไหน
เหี้ย
ไปหาเครื่องบิน
ยิงเหี้ย
ยิงเครื่องบินดิ แบบ
แบบนี้ค่อนข้างกว้างแต่เดี๋ยวเรา
จะยิงมึงเนี่ย
ก็ดีอ่ะ
ไปดีแล้วกันนะ
ไปดีอ่ะ
ไอ้เสียโด
แสดงว่าเราจะต้องไปดีเฮ้ยไปเอาอีคืนก่อน
เอาอีเอาอีเอาอี
ลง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  เดี๋ยวแล้วมึง
ไม่ นี่นะ
ไม่มี buggy มามี buggy กำลังมา
spot ด้วย spot ด้วยอย่าบอกอย่างเดียว spot ด้วยกูได้เห็นในแผนที่
ใครไม่รู้
spot ได้
ไป แล้วรถถังใครเนี่ย
เราฝั่งเรา ไอ้เหี้ยรถถังสหรัฐมาระวังระวัง
อ๋อ shit
spot อยู่เห็นไหม มันแป๊บเดียวหายว่ะ
ไม่เห็น
แบบนี้ไกลด้วยต้องหารถ
แม่ง GTA
เฮ้ยระวังระวัง
แล้วรถกูที่ขับมาเมื่อกี้
โอ้ตายหาแล้ว บักนายยอดเยี่ยมว่ะ
ย่อยไปแล้วใช่ไหม
กูยังเมาแผนที่อยู่เลย เพราะกูก็ยังเพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อันนี้กูเล่นครั้งแรกเลยนะ โอ้ยเหี้ย รถแม่งว่อนเลย ว่อนมาก
วิ่งกันว่อนเลยสัตว์เป็นแมงวัน ฝูงผึ้งแตกรัง
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยแรปเอ
แทงมาอีก้
ย ค้างตอนไหนไม่ค้างนะค้างตอนกูเจอมันต่อหน้าเลย
โอ้โห
โอ้ยเฮียแม่งยิงถล่มที่มั่นกู
ใช้ vehicle assist นิดหน่อย
ตายห่ากันหมด
ตายห่ากันเรียบทางสควอต
อืม
ที่ฐานก็แม่งไปเกิดที่ E แหละ
ขึ้นหอแม่งขึ้นหอหมดเลย
กัน E ไว้ก่อน
ใครเป็นผู้นำเกิดทีดิ
เออเกิดดิไป ไป โอ้ยเหี้ยเกินไปมาถึงก็ให้กูยิงเลย เหลือ19เลยที่
เฮ้ยมาเอา medic ก่อนมา medic ก่อน เชฟ
เอ้านั่นไงแคสแล้วมึง
เอาแล้วไงกูว่าแล้วยืนนิ่งเลยสัตว์ คนเหี้ยอะไรวิ่งอยู่กับที่ได้ walking
แอปเตอร์มิไนเซอร์
เออ
แบงค์มีรถกำลังมารู้สึก
มันมีพวกสละรถ สปอร์ตแล้ว โอ้
เอ้าไอ้เหี้ยยิงพวกเดียวกัน
เราต้องฉีกไปฐานอื่นบ้างวะ อยู่ที่เดิมไม่ได้ ปัญหาคือเราไม่มีรถเลยวะ เดี๋ยวดูที่ฐานใหญ่มีรถไหม โอเค อย่างน้อยก็มีรถถังแล้ววะ ขี่รถถังกันดีกว่า อ๋อ
เข้ามาเลยเข้าไปไม่ได้
โอ้มึงอย่าค้างสิ
ไอ้เหี้ยตกใจ
โดนยิงตูดแล้วกูถอยละ โอ้โห ไม่ได้ตายกับเฮียอะไรทีมคิว โคตรเฮียเลย โอ้ยดีเว้ยยืดได้เยอะแล้ว ถึงจะเสียเปรียบอยู่แต่ว่า เปลี่ยนคลาสได้ไหมเนี่ย รถเยอะแบบนี้เล่นของหนักดีกว่า ยังอยู่ไหมเนี่ยปอ บอก
อยู่ แต่กำลังจะไม่อยู่แล้วอีกแป๊บนึงอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งยิงถล่มตึกกูเลย
โอ้ยแม่งเอ้ย ตึกถล่มไปสัส
ก็ใช่ไงไอ้เหี้ยเมื่อกี้อยู่ข้างในปะตึกเดียวกันปะที่มีเครื่องบินยิงอยู่อ่ะ
เออเกิดที่มึงกันแหละ ชิบหาย
อืม
ตายกันทั้งตึก
เลยไปเกิดอีก
แต่ Battlefield มันสะใจตรงนี้แหละ ฐานสิ่งก่อสร้างแม่งราบเลย
สมจริงหน่อยไง แม่ง
มันแหลกนี่แหละไอ้สัตว์เครื่องกู
รถถังอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ว่ากูเข้าไปกูจะได้เล่นบ้างกับเขานะ
รถถังแม่งสองคันเลยอ่ะ
รอกูด้วย
รถถังมันยิงมาจากนู้นโคตรไกลเลย
ไป มานะ URU ใช่ไหม
Yes.
อ้าวจอยไม่ได้ สัตว์ ดีพอยตรง ดีพอยตรงแบงค์แล้วกัน ซัดไปดิแบงค์ทำอะไรอยู่ เฮ้ยถอยถอยถอยไอ้เหี้ยแบงค์
อะไรไอ้
มันเหยียบกู
โคตรเหี้ย
บอกว่าไอ้เหี้ย กูก็ออกเหล็กอยู่ข้างๆ
ออกเหี้ยอะไรมันเต็มแล้ว
ไปมึงขับไปกูอยู่บนรถแล้ว ไอ้เหี้ย
สัตว์โดนยิงแล้วไง
หาไม่เจอ
บางทีมันทีมคิวกันเองเยอะไง ไม่ใช่แล้วแหละสัตว์ ยิงไปก่อนเดี๋ยวกูซ่อม
ลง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  เฮ้ยไม่ได้ซ่อมด้วย
ไอสัตว์ไม่ต้องลง
เพราะว่า โดนหนักเกิน ขึ้นไป ตามมาละ ไอ้เครื่องบิน มีเครื่องบินได้สะใจเฮียมาก
เฮ้ยระวังระวังทางซ้ายเห็นไหม รถถัง เฮ้ยระวังมึงอยากไปข้างหน้าถอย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 กลับมาถอยกลับมา สองคันนะเว้ย
ไปลงลงลงซ่อม
กูแนะนำนะเว้ยกูบอกไว้เลยรถถังอ่ะมึงลงหนึ่งคนพอ อีกคนไม่ต้องลงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะโดนขโมยรถ <laughs> นั่นคือประเด็นใหญ่ มีพวกลอยปีมาขโมยเยอะ แล้วไม่ใช่ลอยฝั่งเดียวกันเองนะฝั่งตรงข้ามด้วย แนะนำว่าให้ลงหนึ่ง
ก็จะบรรลัยเอา
แนะนำว่าให้ลงหนึ่งคน พังไม่เป็นไรอย่าไปเสียดายมาก
พังเนี่ยพัง
ไอ้บั๊กมันทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย กูลงรถไม่ได้ กูลงรถไม่ได้แบงค์ ทำไมกูลงรถไม่ได้
บั๊กทำอะไรอยู่วะ
กูนอนดูธงอีอยู่
แม่ง ดูเกาหลีสัตว์
กำลังสนุก
กูก็ว่าไอ้เฮียนึกว่ามึงไปนึงหลับคาคอมไปแล้วไอ้เฮีย
ไปเกิดไก่บักดีกว่า
ไม่ ขยับเลย
ไอ้เคียนี่หลับยาวเลยอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์
ไอ้สัตว์มึงไม่มาดู บีว่าไอ้เฮีย
เฮ้ย เมื่อกี้กูป้องกันธงอีได้แล้วนะ
เฮีย
เออดีแล้วทำหน้าที่ได้เยี่ยม
เฮียแต่คนแม่งเยอะแยะมึงอยู่ทำไมวะเนี่ย ทำประโยชน์ดิ ไปธงอะไร ไป
กูอยู่บีกำลังคุมอยู่
มึงเห็นรถถังไหมเนี่ย
กูกำลังไปดีเว้ย
ธงอีมีคนยึดแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่มันรถศัตรูหรือรถพวกเดียวกับกูเนี่ย
ตายซะสัส
ไอ้บั๊กมึงอยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวดิกูไปซ่อนก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเห็น
เฮ้ยมึงมากับกู ไอ้เหี้ยบั๊กหันหลังมาไอ้กู มึงนี่แม่งวิ่งถัง
ไอ้เหี้ยกูป้องกันธงอีอยู่
ไม่ต้องป้องกันขนาดนั้น อ่า
ว่าเมื่อกี้กันได้2 ครั้งแล้วนะ
อ่ะ
เก่ง
งั้นแค้นละกูเลิกจับ เดี๋ยวไป5 นาทีก็ไปแล้ว
สัตว์ยิงมันก่อนแต่กูตาย เชี่ย อย่างดีจะได้แอดฟิต มึงคิดดูมันป้องกันดีขนาดไหนมันได้คะแนนเยอะกว่ากูแล้วอะ ทำหน้าที่ได้ยอด
สุดยอดปะล่ะ
ดีแล้วคุมไว้อันนั้นอะเป็นจุดยุทธศาสตร์ไว้ เพราะว่าถ้าเสียก็ยึดกลับยาก ไม่เชิงว่ายากอะแต่ว่ามันกระจายตัวง่าย แล้วไอ้ชอเชฟไปไหนวะ
หลุดไปแล้ว
Crash
บักเกอร์ ยากที่จะไอ้นี่จริงๆปฏิเสธและทำใจ เดี๋ยววิ่งไปดูฮะ
พอธงแม่งลดลงอ่ะนั่นแหละแม่งมีคนมานั่นไงมีคนมาแล้ว
สปอตบ้างเว้ยถ้าเห็นอ่ะ ชี้จุดบ้าง
ต้องไปใกล้ๆ ไอ้เหี้ย เดินเนี่ย ปัญหาคือแม่งอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้ มองไม่เห็น
ก็ระวังแล้วกัน หลังกูไงไอ้สัตว์
นั่นไงกูเจอแล้วไอ้สัส
ยึด กลับไปเอาอีคืนไม่ได้ไอ้สัตว์
อ้าวอีหายแล้ว อีเหี้ย
หายก็ไปเอาคืนมา ไอ้เหี้ยตกใจรถนึกว่า มีผู้ ไม่หวังดี กูสปอตแล้วเห็นไหมเห็นไหมโอเคมีคนฆ่าให้แล้ว
กูเนี่ย
สุดยอดเลย
ใช่ปะโกสอะไรสักอย่างนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงตูดกู
มันมาทางนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยแม่งเจอหน้า
นะซื้ออยู่ตรงไหน
ฟิล แมตช์สุดท้ายแล้วเหมือนกันตีสี่ไอ้
อืม อ๋อตีสี่
อยู่ไว้อยู่นิ่งๆ รอบๆไว้ โอเค โอ้โห เลยบอกว่าเราชนะเว้ย สุดยอดวะกู้สถานการณ์ได้ดีวะ
น้ำตาจะไหล
เจ็ดมากตอนแรกเสียเปรียบชิบหาย
เซ็งเลยเกมมันๆกูไม่ได้เล่นด้วยเลย เฮ้ย
สุดยอดวะ